PA DIY เรียนรู้ด้วยการลงมือทำครับสวัสดีครับ ครับสำหรับวันนี้เราก็มีประสบการณ์มาแชร์เช่นเคยครับ ครับ เราได้พัดลมยี่ห้อ Astima มา 1 ตัวครับ ปัญหาของพัดลมตัวนี้ก็คือสายไฟของคอพัดลมเนี่ยเกิดการช็อตแล้วก็ขาด มันมีสายทั้ง 7 เส้นเลยครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาต่อสายไฟที่ขาดกันครับ ลำดับแรกให้ถอดน็อตยึดมอเตอร์สายออกครับ ถัดมาให้เพื่อนๆคลายน็อตที่ยึดกับขาล็อกคอพัดลมออกครับ เพื่อให้ง่ายในการจัดสาย พบรอยช็อตไหม้ที่คอพัดลมนะครับ สาเหตุน่าจะเกิดจากหนูหรือมีอะไรเข้ามากัดนะครับทำให้เกิดการช็อตแล้วก็ขาดไปหลายเส้นเลยครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันครับ ครับก็ให้เพื่อนๆนะครับทำการตัดสายทั้ง 7 เส้นนะครับ โดยสายทั้ง 7 เส้นให้เพื่อนๆตัดเยื้องกันประมาณ 1.5 เซนครับ สาเหตุที่เราต้องตัดเยื้องกัน 1.5 เซน เพื่อป้องกันหรือลดโอกาสในการเกิดการอาร์คหรือช็อตข้ามระหว่างสายไฟด้วยกันเองนะครับ ลำดับถัดมาให้เพื่อนๆปอกหัวสายไฟทั้ง 7 เส้นนะครับ ก็ปอกประมาณ 0.5 เซนก็พอครับ ครับให้เพื่อนๆทำการเก็บขมวดสายไฟให้เรียบร้อย อย่าให้มีเศษสายไฟโผล่หลุดออกมานะครับ ครับให้ทำการทา น้ำยาประสานนะครับ บริเวณหัวสายไฟนะครับ เพื่อให้ง่ายในการบัดกรี ให้เพื่อนๆทำการไล่ตะกั่วที่หัวสายไฟทั้ง 7 เส้นครับ ครับหลังจากนั้นก็ให้ตัดท่อหดนะครับยาวประมาณ 1.5 เซนนะครับเตรียมไว้ทั้ง 7 ท่อน ครับลำดับถัดมาให้เพื่อนๆ บัดกรีสายทั้ง 7 เส้นนะครับต่อกับสายที่เราเตรียมไว้ซึ่งเป็นสายสีดำนะครับ ใส่ท่อหดที่เตรียมไว้แล้วก็ใช้หัวแรงนะครับไล่ให้ท่อหดนะครับหดตัวรัดสายไฟให้แน่นให้สนิทดี ครับเผื่อปลายสายไว้สักประมาณ 20 เซนครับเดี๋ยวเราจะนำปลายสายทั้ง 7 นี้ไปต่อ ครับเพื่อนๆครับ พอดีว่าตำแหน่งสายไฟที่เราจะต่อเนี่ยมันตรงกับคอพัดลม นะครับมันจะทำให้สายที่ต่อเนี่ยไม่แข็งแรงแล้วก็ไม่สวยงาม ผมก็ทำการเปิดฝาครอบขาพัดลมออกนะครับแล้วก็ มันจะมีสายไฟที่ทางผู้ผลิตเนี่ยเขาเผื่อไว้นะครับให้เราขยับ สายไฟนะครับเราก็จะได้ความยาวมาประมาณสัก10หรือ15เซนครับ เมื่อเราจัด ตำแหน่งของการต่อสายไฟก็จะถูกขยับขึ้นไปอยู่ที่หัวกะโหลกของพัดลมนะครับก็จะหลบแล้วก็แข็งแรงแล้วก็สวยงามครับ ครับเมื่อเพื่อนๆได้ปลายสายมาแล้วให้เพื่อนๆพันด้วยเทปพันสายไฟนะครับ แล้วก็เพื่อให้ง่ายในการสอดใส่เข้าไปในตัวคอพัดลมครับ ครับเพื่อนๆครับในลำดับถัดมาเมื่อเราต่อสายไฟเสร็จแล้วเนี่ยให้เราลองขยับนะครับเพื่อหาในตำแหน่งที่สูงสุดของการขึ้นของพัดลม นะครับ ครับหลังจากนั้นผมก็ใช้ไอ้ตัวสายไฟที่เราปอกออกนะครับมาหุ้มรอยต่อของสายไฟแล้วก็ทำการพันทับด้วยเทปพันละลายนะครับให้หนา ให้แน่นแล้วก็ให้แข็งแรง ครับในลำดับถัดมาให้เพื่อนๆลองสายพัดลมนะครับสายซ้ายสายขวาดูนะครับว่าสายไฟไม่ติดไม่ขัด เมื่อพัดลมสายได้ดีแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆใช้ cable tie นะครับล็อกบริเวณด้านล่างและด้านบนนะครับเพื่อไม่ให้สายไฟเนี่ยมันขยับหรือเคลื่อนที่ได้ ครับเมื่อเราจัดระเบียบของสายไฟแล้วเราก็จะได้สายไฟมาทั้งหมด7เส้นนะครับให้เพื่อนๆทำการตรวจวัดระยะของสายไฟนะครับว่าเราจะต่อจากหัวกะโหลกของพัดลมเนี่ยมาเชื่อมต่อกับสายไฟเนี่ย กี่เซนนะครับแล้วทำการตัดและต่อโดยการบัดกรีแต่ละเส้นเนี่ยเข้าด้วยกันให้เรียบร้อยครับผม ครับหลังจากเราบัดกรีแล้วก็ใส่ท่อหดเรียบร้อยแล้วเนี่ยให้เราพันเทปพันสายไฟนะครับทับอีก1ชั้นนะครับเพื่อความแข็งแรงและเพื่อความปลอดภัย ครับมัดเก็บสายไฟให้เรียบร้อยด้วย cable tie ครับ พันเก็บทั้งหมดให้เรียบร้อยด้วยเทปพันสายไฟครับ ครับหลังจากนั้นให้เพื่อนๆประกอบฐานพัดลมเข้าที่ครับ ใส่น็อตมอเตอร์สายกลับเข้าที่ครับ ประกอบฝาครอบหน้าครับ ให้เพื่อนๆทำการฉีดสเปรย์หล่อลื่นตามจุดหมุนต่างๆ ครับเพื่อนๆครับในลำดับถัดมา ให้ลองเปิดพัดลมนะครับ แล้วก็ดูการหมุนการสายซ้ายสายขวานะครับพัดลมจะต้องไม่ติดไม่ขัดไม่มีเสียงดังอีดแอดอีดแอดนะครับ ครับเมื่อทุกอย่างถูกทดสอบ ได้ดีแล้วให้เพื่อนๆประกอบทุกอย่างคืนกลับเข้าที่ครับ ครับขั้นตอนสุดท้ายเมื่อทุกอย่างถูกประกอบกลับเข้าที่เรียบร้อยแล้วให้เราทำการทดสอบ ครับก็จะเห็นว่าพัดลมนะครับก็ทำงานได้ปกติครับ การหมุนซ้ายหมุนขวาก็สามารถทำได้ดีการหมุนขึ้นหมุนลง ของพัดลมก็ทำงานได้ดีปกติครับ ครับก็หวังว่า คลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับที่อยาก จะทำการซ่อมหรือ หากมีปัญหาเรื่องสายไฟขาด ก็อาจจะใช้คลิปนี้เป็นแนวทางนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนที่สนใจครับผมครับก็PA DIY ขอขอบคุณ เพื่อนๆที่ติดตามชม
ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ